สวัสดีค่ะ ช่วยกดติดตามช่องวิโรจน์พาเพลิน เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่า
เขาเอิ้นนั่นใส่หรือเอิ้นหยังกับพะเฒ่านี่
โอ้ยชนสิ
ซ่อนแซะ
เราเฮ็ดตอนแซ่
โอ
เออ เอ้อ
มันใช่แบบนั้น
สารใส่บกนะคือมีแต่ป่าแท้ว่ะ
เออ
เลยเอาแบบนี้ใส่
ปลา ปลาเข้าทางนี้คือกันเนาะ
แม่นยัง เออ
เออแล้วก็เอาไปเนาะ
ตะกี้ตะกี้เอ็นน้อยๆนะเอ็นน้อยๆล้อล้อ
อืม
เต็ม
โอ้
เข้าไปหรอไอ้เอ็นใหญ่กว่าหน้าบ้านนี่พุงออก้มากันแล้วบ้านนี้
โอ
หน้าใส่ตามข้างหน้าน่ะเจาะใส่ตามข้างหน้า
<laughs> โอ้ครับ
ปลาลงหลงห้อยเต็มบ้านนี้ทุ่มห้างเราบ่ได้ปลากุ้งปลาปลาซิวก็เอทีทีบาทเดียว้
เออ โอ
ก็มาเสียอันนั้นเลย
<laughs> ครับ <laughs> โอ้นี่ฮดน้ำหอมเนาะ
เอาข้าวแฝมาใส่ยังบ่แพงปานใด
บ่
เพราะมันเส้นเนี่ยรุ่นหนามันจะร้อยห้าสิบ
โอ้ครับ
มัดหนึ่งกับพันห้าเนาะมันสิบเส้นเนาะ
ครับ
ต้องใส่น็อตอะไรยิ่งเอาเลย
อืม
ออกจากคอพวกคอพวกมัน แต่แต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นมักดีก็เอาเล็ก
ครับ
เดี๋ยวผมแพ้ได้เกือบ สามร้อยไปเลย
อืม
เรียกหนึ่งคูณสอง
ครับ
ก็ประหยัดคือกันอีก
<laughs>
แต่สิยัวที่ให้เราเอา
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ หกตัว
เสือโยหกตัวเนาะ
มันก็เหยียบมันแข็งมันเหยียบได้อยู่ตัวตัวหนามัน
ครับ อืม โอ้ เอาเงินใช้เนาะเบะเนาะ ใบบัวเนี่ยได้มาแต่ไส
นี่แหละในหวยหน้าข่อยบืดนะ
โอ
ดอกมันก็บ่อึดบ่ข่อย้เอามา ดอกกำลังงาม
โอ้ อืม
แบบนึงก็เฮ็ดง่ายถึงเฮือน
ครับ
เขาแบบบ่ได้ร้อนทางที่เบิด
อืม แบบใดพวก
แบบ เขาเขาเฮ็ดถังไว้เนาะ
โอ้ครับ
อยู่ทางกันไปนี่
ครับ
รับหน้าตั้ง ขีดนี่
ครับ
ขีดเส้นไว้ทางใต้นี่
อืม
อันนี้ ขีดเส้นนี้เส้นนี้
ครับ
ตั้งเหลี่ยมมันจะเข้ากันนี่
โอ้
เทปูถมเลยบัดนี้
เออแม่นนั่นนะพ่อเนาะ
อืม
<laughs>
มาสิหมดน้ำหมูนี่
โอ้ เสายกแล้วเรียบร้อยครับผมบาดเนี่ย อืม ได้ระยะ ได้ระยะเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ บาดนี้ก็ ผสมปูนเทตีนเสาครับบาดนี้ครับ ทำการผสมโดย ช่างไข่ต้มครับผมโอ้ห่างหายไปหลายมือเนาะ
งาน
โอ้ห่างหายไปหลายมือเลยช่างไข่ต้มเนี่ย
โอ้ติดสงกรานต์
เออ เพราะว่าเนี่ยคือว่าถือหิ้งไข่บ่
ว่าละมือ
บ่า โอ้เมื่อยสะสมเนาะ
วันเนาะ
ไม่ได้พักได้ผ่อนเนาะ ไปเที่ยวไสสงกรานต์
สามมื้อครับ
สามมื้อ
นอน
นอนโอ้
แล้วก็นอน นอน
โอ
แค่นั้น้จบ
ชาร์จแบตเอาเต็มที่เลยเห็นบ่
วันที่สิบหก รับตังค์
อืม <laughs> โอ้ถึงเลขบ่
บ่
<laughs> โอ้ยว่ารับตังค์ว่ามันถึงเลข <laughs> โอ้เนาะ <laughs> เออ
ขายปลา
<laughs> เอาน้ำใส่จักหน่อยบ่ เอาบ่ สิบหกรับตังค์ว่ามันถึงเลขว่าแม่นตัวใส่
ขายปาล์ม
โอ้ขายปาล์มโอ้ โอ้ปาล์มเพิ่น ได้การได้เนาะ
กำลัง
กำลังออกดอกออกหมากเนาะ
งาน
อืม กิโลจักบาทคู่มื้อนี่
แปดบาทห้าสิบ
ปาโถ
ขายบางอย่างก็ได้สี่ร้อยโล
โอ้ แปดสี่สามสิบสอง ปาโถ สามพันกว่าพุ่นตัวนี้
อ่า อันนี้แค่เชิบๆเริ่มต้น
อืม
พอได้ยั่ว
เออ
ยั่วให้เฮ็ด
ได้ดีกว่าเฮ็ดงานพุ่นตัวนี่เนาะ
บ่ได้ไปน้ำรีมอะไรบ่ได้ไปหยอดน้ำกรดใส่เนาะ
<laughs> เออโอ้น้ำกรดก็บ่ต้องหยอด อืม
มาเฮ็ดงานทางอื่นเด้เหรอ ตัดเลย
<laughs> โอ้ <laughs> ไอ้การเนาะไข่ต้มเนาะ <laughs> น้องเอาน้ำหดสักก่อนนะ จังไดสิพ่อเนาะปูนเพิ่นนี่เนาะ มีปูนอยู่ถุง ถุงกว่าๆพ่ออยู่ดอกเนาะ เอาจาก เอาจากสามต้นเนาะ
สองต้นเนาะ
อืม หัวละสามต้น อืม กระเท กบ กินเสาเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อความแน่นหนา เพื่อความ แข็งแรง เพื่อบ่ล่มบ่หยังครับ หลังจากเทแล้วก็สิได้แข็ง อืม อืม โอ้สามต้นพออยู่ดอก อืม
เอาทำนี่บ่
อืม อืม
เนี่ยเสียบเข้าไปยังไง
โอ้ แผ่นก็มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อ้าโถ อย่างยาวเลยครับ สิบสองเมตรครับผม อืม เหล็กก็มาแล้วครับผม คุณอ่ะ โอ้ อ้าวอันนี้เป็น เสากลมตัวนี่เนาะ อืม กลม เหล็กก็เป็น โอ้ นิ้วครึ่งคูณสามนิ้วเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ หนึ่งจุดสองมิลครับ ส่วนแปรนี่ก็
เอาเข่าอะไรนะ
ใส่แปรสำเร็จเด้อพี่น้องเด้อ แปรสำเร็จจะมีลักษณะแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ สูตรประหยัดครับผม สูตรประหยัด ก็ต้องเป็นแบบนี้เนาะครับเนาะ แต่ว่าก็ใส่ที่ที่เอาครับ ความระยะห่างอยู่ที่
เสียบลง
หกสิบถึงเจ็ดสิบเซนครับ
ดูไม่เด็ก
หลังจากที่เชื่อมโครงเสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะ ใส่เสแล้วก็จันทันเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่แป้ครับผม แป้นี่ก็จะยึดด้วย สกรูปลายสว่านด้วยครับเด้อ ใส่สกรูปลายสว่านความยาวก็หกหุนครับผม นี่ครับ ยิงอัดเข้าไปเลย ระยะห่างก็ เจ็ดสิบเซนนะครับเด้อ ระยะห่างเจ็ดสิบเซนเพราะว่า ขนาดของแปรนี่มันบางเนาะครับเนาะ ก็เลยได้ใส่ทีๆนะจักหน่อยเพื่อความแน่นหนาและก็ความแข็งแรงทนทานเนาะครับเนาะ นี่ครับ ปลายสว่านแล้วก็ยิงอัดเข้าไปแบบนี้เลยครับ นี่ครับไม่ต้องเชื่อม ประหยัดเวลา แล้วก็ประหยัดเงินพร้อมครับผม หลังจากที่ยิงแปรเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ วางแผ่นยิงเลยครับผม นี่ครับ ส่วนด้านท้ายหรือว่าด้านล่างนี่ก็ จะยิงทุกลอนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ส่วน แปรถัดมาก็จะยิงเว้นลอนครับผม ลอนเว้นลอนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ก็เอื่นว่ายิงสลับดอกเนาะครับเนาะ ทำการยิงโดยช่างโนงนะครับเนาะ นี่ครับ เพิ่นโตเบาครับเพิ่นเลยเหยียบได้ อีกอย่างแผ่นนี่ก็ยังมีความหนา ก็เลยเฮ็ดให้ สามารถเหยียบได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเนื่องจากแปสำเร็จรูปนี่บ่สามารถเหยียบได้เด้อครับ ถ้าผู้ที่มีน้ำหนักหลายครับ อันนี้ช่างโหนงเพิ่นน้ำหนักก็ไม่ถึงห้าสิบกิโลครับเพิ่นก็เลยขึ้นเหยียบได้สบายครับผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับพี่น้องเนาะสำหรับ งานยกโครงมุงหลังคาครับผม บ้านทรงโมเดิร์น เสา แปดต้นครับผม นี่ก็ใส่เหล็กแบบประหยัดเนาะครับเนาะ ประหยัดงบก็ใส่เหล็กกอง สามนิ้วแล้วก็แปรสำเร็จรูปเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ แปรสำเร็จรูป ระยะห่างก็เจ็ดสิบเซนครับ นี่ครับ มุงเสร็จแล้วเรียบร้อย อันนี้ความยาวของแผ่นกา อยู่ที่สิบสองเมตรครับผม อยู่ที่สิบสองเมตรเลย ใส่ทั้งหมดแปดแผ่นครับพี่น้อง ความกว้างอยู่ที่หกเมตร ความยาวที่สิบสองเมตรเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ แบบประหยัดประหยัดสั่งโดดจัดให้ครับผม งานนี้สิแล้วบ่ได้ ถ้าขาดช่างไข่ต้มและช่างโหน่งครับผม เป็นงานคุ้มค่าข้างนอกมือนี้เนาะ หกโมงแลงมับเลยอุ้ยแดดก็ฮ้อนขนาดเนาะมื้อนี้เนาะ
แล้วแล้ว
เออ
ยอดแดด
เออ <laughs> โอ้แดดฮ้อนคักครับพี่น้องมื้อนี้ ครับ ผ่านไปครับผม นี่ก็เหลือเชิงชายเด้อพี่น้องเด้อ เหลือไม้เชิงชายไว้ยึดมืออื่นครับผม เชิงชาย ด้านข้างด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าครับผม ข้างสองข้าง ท่านได้ใส่ เอาละครับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้ามือใหม่ครับ ในเวลาประมาณเดียวกันนี้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมขอบคุณ อ่า เอฟ ซี ทุกท่านที่คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่างโรจน์โดยดีมาตลอดด้วยครับเด้อ สำหรับท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ